สวัสดีค่ะ ในวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรูปแบบการประเมินของ Lee J Cronbach สมาชิกกลุ่ม นางสาวธัญลักษณ์ชัยทรัพย์ นางวลัยพรยะอนันต์ และนางสาวสุพรรษาสุรินทร์ สาขาวิชาประเมินผลและวิจัยการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การประเมินตามแนวคิดของคอนบาค เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลและใช้สารสนเทศ เพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับกิจกรรมทางการศึกษา โดยที่โครงการทางการศึกษาจะมีขอบเขตครอบคลุมถึงกิจกรรมต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นสื่อการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตร หรือประสบการณ์การเรียนที่สถานศึกษาจัดให้กับผู้เรียน การประเมินจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหลายเรื่องด้วยกัน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลหลาย ๆ ด้าน การประเมินจึงประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ หลายขั้นตอน และใช้เทคนิควิธีที่แตกต่างกัน ไม่มีการประเมินแบบใดแบบหนึ่งที่จะนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ หรือทุกเหตุการณ์ แนวคิดและรูปแบบการประเมินของคอนบาคนับว่ามีส่วนสำคัญในการช่วยขยายขอบเขตความเข้าใจทางการประเมิน ให้เกิดความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น มีอิทธิพลทำให้เกิดแนวคิด และรูปแบบการประเมินของนักทฤษฎี การประเมินอื่น ๆ ตามมาอีกมากมาย แต่ก็มีข้อด้อยที่สำคัญประการหนึ่งคือ ไม่ได้ให้แนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน ไม่อยู่ในรูปของแบบจำลองที่แน่นอน เป็นเพียงแต่แนวคิดและความเห็นทางการประเมินเท่านั้น จากแนวคิดดั้งเดิมของคอนบาคที่ใช้กับการประเมินหลักสูตร และกิจกรรมการเรียนการสอน ต่อมาภายหลังจึงมีการนำมาปรับใช้กับการประเมินโครงการ จุดมุ่งหมายของการประเมินตามแนวคิดของคอนบาคจึงสอดคล้องกับการประเมินหลักสูตรและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนมากกว่าการประเมินโครงการโดยทั่วไป โดยคอนบาคได้กำหนดจุดมุ่งหมายของการประเมินไว้ 3 ประการคือ ประการที่ 1 เพื่อการปรับปรุงตัวหลักสูตรหรือโครงการ เช่น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง วัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอน วิธีการ หรือกิจกรรมที่ใช้ในโครงการ การพิจารณาว่ามีส่วนใดที่น่าพึงพอใจ และมีส่วนใดควรได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ประการที่ 2 เพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับบุคคล เช่น การระบุความต้องการที่แท้จริงของผู้รับบริการหรือผู้เข้าร่วมโครงการให้ถูกต้อง เพื่อประโยชน์ในการวางแผนโครงการ ให้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้รับบริการ หรือผู้เข้าร่วมโครงการ การตัดสินคัดเลือกหรือจำแนกกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการตามความเหมาะสม และการให้ข้อมูลย้อนกลับที่สะท้อนข้อดีและข้อควรปรับปรุงแก่ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นต้น ประการที่ 3 เพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับระบบระเบียบการบริหาร เช่น การตัดสินในภาพรวมว่าระบบบริหารจัดการภายในโครงการดีหรือไม่ หรือระบบที่ดีควรเป็นอย่างไร และบุคลากรที่มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินงานในโครงการควรมีแนวปฏิบัติที่ดีในการทำงานอย่างไร ตามทัศนะของคอนบาคได้เสนอให้ทำการประเมิน4ด้านคือ 1. การศึกษากระบวนการ เป็นการประเมินวิธีการดำเนินโครงการ เน้นประเมินความก้าวหน้า เพื่อปรับปรุงโดยตรวจสอบดูว่าระหว่างดำเนินโครงการมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เช่น ในทางการศึกษา คือข้อมูลการทำแบบฝึกหัดไม่ถูกต้องของนักเรียน การสังเกตผลการใช้สื่อ การซักถามนักเรียน ขณะดำเนินการสอน หรือขณะให้ทำกิจกรรมต่างๆ การประเมินภาวะการที่เกิดขึ้นเหล่านี้ สามารถจะนำมาเป็นข้อมูล เพื่อการพัฒนาหรือปรับปรุงรายวิชาได้เป็นอย่างดี ส่วนในทางการประเมินโครงการ จะเป็นการตรวจสอบว่า ระหว่างการดำเนินงานนี้ ข้อบกพร่องใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อจะได้ปรับปรุงและแก้ไขได้ทันท่วงที ไม่ต้องรอให้โครงการดำเนินกิจกรรมไปจนเสร็จสิ้น จึงสามารถทำให้ศักยภาพของการดำเนินโครงการเพิ่มขึ้น และทำให้จุดมุ่งหมายของโครงการประสบผลสำเร็จได้จากการดำเนินงานที่ราบรื่นขึ้น ทั้งนี้คอนบากเห็นว่าการประเมินเพื่อการปรับปรุงโครงการในระดับมหภาค โครงการขนาดใหญ่ หรือเป็นโครงการที่มีความสำคัญระดับชาติ ควรให้ผู้ประเมินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทำการประเมิน แต่หากเป็นการประเมินในโครงการขนาดเล็ก เช่น โครงการระดับโรงเรียน ระดับชั้นเรียน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการประเมิน 2. การวัดทักษะความชำนาญ หรือการวัดศักยภาพ เป็นการประเมินความสามารถของผู้เข้าร่วมโครงการ ว่ามีความสามารถเกิดขึ้นจริงหรือไม่ มากน้อยเพียงใด หลังดำเนินโครงการผ่านไปในระยะเวลานานพอ ที่จะสามารถสังเกตวัดความเปลี่ยนแปลง ซึ่งสะท้อนถึงผลสัมฤทธิ์หรือความสามารถของผู้เข้าร่วมโครงการได้ โดยคอนบากให้ความสำคัญกับการประเมินระหว่างการดำเนินโครงการ มากกว่าการประเมินหลังเสร็จสิ้นโครงการ ดังนั้นในขอบเขตของการประเมินตามรูปแบบของคอนบากนี้ สามารถประเมินทักษะความชำนาญ หรือการวัดศักยภาพของผู้เข้าร่วมโครงการได้ในระหว่างดำเนินโครงการ โดยอาจใช้วัดหรือทดสอบเป็นระยะตามความเหมาะสม แล้วจึงประเมินอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นโครงการ ในแง่ของโครงการทางการศึกษา หรือการประเมินหลักสูตร ก็จะเน้นการวัด และการประเมินผลระหว่างเรียนมากกว่าการประเมินผลหลังเรียน คอนบากได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการวัดความสามารถทั่วไปไว้2ประการคือ 1. การทดสอบไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบทดสอบฉบับเดียวกัน สอบนักเรียนหรือผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด อาจใช้แบบทดสอบที่มีคำถามแตกต่างกันได้ 2. ในกรณีที่ต้องการวัดความสามารถเฉพาะเรื่อง อาจจะใช้แบบทดสอบแบบอัตนัย และใช้การทำงานเป็นกลุ่ม ในการวัดทักษะความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆ 3. การวัดเจตคติ เป็นการประเมินความรู้สึก ความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมโครงการ โดยเจตคติในความหมายของคอนบากหมายถึง ความเชื่อที่มีความหมาย ลึกซึ้งกว่าการยอมรับหรือไม่ยอมรับในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การประเมินเจตคติเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เห็นภาพความสำเร็จของโครงการชัดเจนขึ้น โดยการสะท้อนความรู้สึกของผู้เข้าร่วมโครงการ ที่มีต่อการดำเนินงาน หรือกิจกรรมในโครงการ ซึ่งจะเป็นส่วนความสำคัญที่ใช้ประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการโครงการในระยะต่อไป เพราะการประเมินเจตคติทำให้ทราบว่าผู้เข้าร่วมโครงการชอบหรือไม่ชอบกิจกรรมใดในโครงการ ผู้ประเมินสามารถนำผลการประเมินไปปรับปรุงโครงการที่จะจัดในครั้งต่อไป ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เข้าร่วมมากขึ้น โดยทั่วไปการวัดเจตคติอาจจะใช้วิธีการหลาย ๆ อย่างเช่น การสัมภาษณ์ การใช้แบบสอบถาม หรือวิธีอื่น ๆ ที่เหมาะสม ซึ่งวิธีการเหล่านี้มักจะมีข้อบกพร่องและข้อดีแตกต่างกันไป เช่น การใช้แบบสอบถาม มักจะถูกโจมตีในเรื่องการบิดเบือนข้อเท็จจริงของผู้ตอบ ดังนั้น การใช้เครื่องมือวัดเหล่านี้ ผู้ประเมินควรต้องศึกษาข้อบกพร่อง และหาวิธีการแก้ไข เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความเที่ยงตรงและความเชื่อถือได้ 4. การศึกษาติดตามผล เป็นการประเมินผลของโครงการที่มีต่อผู้เข้าร่วม หลังจากเสร็จสิ้นโครงการไปแล้วระยะหนึ่ง ในการติดตามผลจำเป็นต้องอาศัยเวลา จึงทำให้ดูเหมือนว่า ผลที่ได้จากการติดตามผลมีคุณค่าน้อยที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงโครงการ แต่อย่างไรก็ตาม การติดตามผลก็จะทำให้ทราบว่า ทั่วๆไป โครงการมีคุณภาพอย่างไร หรือมีผลแตกต่างอย่างไร เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการอื่น หรือกับกลุ่มตัวอย่างอื่น ที่มีคุณลักษณะบางประการที่คล้ายๆกัน ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน เพื่อการวางแผนโครงการ หรือหลักสูตรใหม่ต่อไป เช่นในทางการศึกษา จะเป็นการติดตามผลการทำงาน หรือภาวะการเลือกศึกษาต่อในสาขาต่างๆ รวมทั้งการให้บุคคลที่เรียนในระดับพื้นฐานที่ผ่านมาแล้ว ได้ประเมินถึงข้อดีและข้อจำกัดของวิชาต่างๆ ว่าควรมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอย่างไร เพื่อช่วยในการพัฒนาหรือปรับปรุงรายวิชานั้นต่อไป ส่วนในทางการประเมินโครงการ จะช่วยให้ทราบถึงผลกระทบและความคงทนของผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ สำหรับการนำรูปแบบการประเมินของคอนบากมาประยุกต์ใช้ในการประเมินโครงการนั้น จะช่วยทำให้ได้สารสนเทศเพื่อใช้ในการปรับปรุงการดำเนินโครงการ ว่ากิจกรรมส่วนใดจำเป็นต้องมีการปรับปรุงแก้ไขสารสนเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของผู้เกี่ยวข้องกับโครงการนั้นๆ การประเมินผลของคอนบากในโครงการทางการศึกษา จะเป็นการประเมินทั้งทางด้านการเรียนการสอน โดยมีจุดมุ่งหมายในการปรับปรุงหลักสูตร เนื้อหาวิชาเรียน และวิธีการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังจะนำผลจากการประเมินที่ได้ไปใช้ในการค้นหา สำรวจผู้เรียน เพื่อใช้ในการวางแผนการเรียน รวมทั้งเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับการบริหารโรงเรียน สรุปได้ว่า ในการวัดประเมินผลโครงการนั้น ควรต้องทำการวัดหลายๆ อย่าง หลายๆ ด้าน ไม่เพียงแต่จะวัดตามจุดประสงค์ของโครงการที่กำหนดไว้เท่านั้น แต่จะต้องพยายามวัดผลที่เกิดขึ้นในด้านอื่นๆด้วย เช่น วัดความรู้ความสามารถทั่วไป เจตคติ รวมทั้งติดตามผลการเรียนภายหลัง จากเสร็จสิ้นการเรียนการสอนแต่ละรายวิชาด้วย ว่าผู้เรียนได้ผลตามจุดมุ่งหมายของการเรียนหรือไม่ ซึ่งจะใช้เครื่องมือในการทดสอบที่หลากหลาย คอนบากจะไม่เห็นด้วยในเรื่องการประเมิน โดยการนำกลุ่มตัวอย่างมาเปรียบเทียบกัน เพราะมีตัวแปรบางอย่างจะทำให้กลุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบกันได้ยาก การวิจัยของคอนบากนี้พบว่ามีประโยชน์มากในการศึกษาติดตามผลของโครงการหรือการดำเนินงานต่างๆ แบบจำลองของคอนบากสามารถสรุปได้ดังภาพ จากการศึกษางานวิจัยหลายๆงานวิจัยพบว่า ไม่มีงานวิจัยใดๆที่นำแนวคิดและรูปแบบการประเมินของคอนบากมาใช้ในงานวิจัยอย่างสมบูรณ์ แต่จะนำมาใช้ร่วมกับแนวคิดและรูปแบบการประเมินของคนอื่นๆ จากการค้นคว้าผู้ศึกษาขอเสนอตัวอย่างงานวิจัยที่นำแนวคิดและรูปแบบการประเมินของคอนบากมาใช้ร่วมกับการประเมินแบบซิปตามแนวคิดของสตัฟเฟนบีมเรื่อง การประเมินโครงการพัฒนาคุณภาพบุคลากรทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้วิจัย ประพันธ์สิริสุขเสารัตน์ สนั่นมีขันหมาก ปีที่วิจัย 2547 จุดประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาว่าโครงการพัฒนาคุณภาพบุคลากรทางการศึกษา เมื่อนำมาใช้ในการจัดอบรมครูนั้น มีแนวคิด มีความมุ่งหมาย เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการหรือไม่ ควรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไร 2. ประเมินความคิดเห็นของผู้บริหารโรงเรียน และครูที่เข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับความเหมาะสมของหลักสูตร ความเป็นประโยชน์ มีความทันสมัย เป็นไปตามความต้องการของครู บุคลากร และโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการในระดับใด 3. เพื่อศึกษาความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารโครงการด้านบุคลากร หลักสูตร รูปแบบการจัดการอบรมที่เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการหรือไม่ ควรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไร 4. เพื่อประเมินคุณลักษณะทางด้านความรู้ เจตคติ และพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูที่เข้ารับการอบรม ว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่อย่างไร 5. เพื่อประเมินความคิดเห็นของผู้บริหารโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการว่าเป็นอย่างไร พึงพอใจ และได้รับประโยชน์จากคุณภาพของครูในโรงเรียน คุ้มค่ากับการลงทุน เป็นค่าใช้จ่ายในการอบรมหรือไม่อย่างไร และประเมินความคิดเห็นจากครู และผู้บริหารว่า เมื่อครูผู้เข้ารับการอบรมนำมาใช้ในการปฏิบัติงานในโรงเรียน มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการหรือไม่ ควรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไร กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยคือ ครู ผู้บริหารโรงเรียน วิทยากรผู้ให้การอบรมครูในโครงการ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ การสนทนากลุ่ม และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลคือ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ด้วยสถิติพื้นฐาน วิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้วยการวิเคราะห์เนื้อหา สรุปผลการวิจัย 1. โครงการมีแนวคิดและจุดมุ่งหมายที่ครอบคลุมทันสมัย เหมาะสมกับการปฏิรูปทางการศึกษาในปัจจุบัน และเป็นไปตามความต้องการของครูและผู้บริหารโรงเรียน 2. หลักสูตรที่ใช้ในการอบรมครูมีความเหมาะสมในระดับมาก 3. การบริหารโครงการมีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียน เกิดประโยชน์ต่อครูผู้เข้ารับการอบรม ควรมีการปรับปรุงด้านเวลา การอบรมแบ่งเป็นช่วงๆ ควรเพิ่มสาระความรู้ให้มากขึ้น ในด้านการวิจัยในชั้นเรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การสอนเพื่อพัฒนาทักษะการคิด และควรเพิ่มความเข้มข้นในเนื้อหาสาระวิชา แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และผลิตสื่อการสอน 4. ระดับความรู้ เจตคติของครู ภายหลังจากการอบรม อยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ของครู อยู่ในระดับมาก และ 5. ผู้บริหารโรงเรียนมีความเห็นว่าการส่งครูเข้ารับการอบรม เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานในโรงเรียน และผู้บริหารโรงเรียนมีความพึงพอใจ และเห็นว่ามีความคุ้มค่าอยู่ในระดับมาก สำหรับเอกสารอ้างอิงที่ใช้ในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้คือ ทิวัฒน์มณีโชติ บุญส่งนินแก้ว เยาวดีรางชัยกุลวิบูลย์ศรี และประพันธ์สิริสุเลารัตน์ และสนั่นมีขันหมาก ขอบคุณค่ะ